สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาแอบส่องทุเรียนของน้องสาวชุดแรกครับ โอ้ ลูกเขาโตเร็วมากครับ เท่าไข่ห่านแล้วนะครับ ไข่ห่านแล้วครับ ประมาณยี่สิบกว่าลูกได้ครับชุดแรก ชุดที่สองก็ กำลังขึ้นลูกครับ สุดๆไปเลยครับผม ดูให้ลูกสมบูรณ์มากครับ ทรงสวยด้วยครับ ลูกทรงสวย สุดยอดไปเลย ชุดที่สองก็กำลังขึ้นลูกนะครับ เนี่ย สุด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 สวยงามสุดๆครับ ที่เป็นหัวกำไลก็มีครับผมยังไม่บานครับ ทุเรียนปีนี้ ดูแล เป็นดอกยากครับดูฮะ มาสามสี่รุ่นครับในต้นเดียว ดูฮะ โอ้ลูกใหญ่มากครับผม โตเร็วมากๆครับ โอ้ อย่างพวงก็มีครับผม ไว้เป็นพวงก็มีครับ พวงนั้นหกลูกเลยครับ โอ้โห กิ่งนั้นกิ่งเดียวเจ็ดลูกครับ ใจคอโหดร้าย ใจคอโหดร้ายของน้องสาวครับต้นนี้คือต้นที่ขุดล้อมนะครับ ถือขุดล้อมมาปลูกครับ ต้นละสี่พันห้า นะครับ ไม่ตายไม่โต อยู่หลายปีครับตัดยอดปุ๊บโอ้โหพุ่งพุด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  โอ้ กำลังขึ้นลูกสวยเลยนะครับ กำลังขึ้นลูกสวยเลย นี่ตัวแสบ ไม่น่าเชื่อครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ดอก ดอกมโหฬาร ดอกมโหฬาร สุดๆ โอ้โห จะเยอะไปไหน นี่ก็หลายรุ่นครับ เขียดตีนหนูก็มี ตาปูตาปลาก็มี หัวกำไลก็มี กำลังขึ้นลูกก็มี สุดๆไปเลย โอ้โห อลังการงานสร้างครับตอนนี้ ตอนนี้สมบูรณ์มาก นะครับสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์เลยนะ ผ่านการขุดขุดย้ายสองรอบนะครับตอนนี้นะครับ เดิมทีก็ปลูกใกล้ต้น ต้นเงาะครับ ย้ายขยับมาย้ายขยับมาจนถึงนี้สองรอบ สุดๆครับผม คลิปนี้พาชมให้ดีนะครับ อันนี้ของน้องสาวครับ ส่วนของผมเองป๊อต แค่นี้แหละครับขอบคุณสวัสดีครับ